สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบน และสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตะวันออกศูนย์ แปด หนึ่ง สองตะวันแปด หนึ่ง สองตัวล่างศูนย์ สี่ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตะวันออกแปด เก้า สี่ สองตะวันเก้า สี่ สองตัวล่างศูนย์ สามและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตะวันออกหก หนึ่ง สี่ สองตะวันหนึ่ง สี่ สองตัวล่างหก ห้านี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบแปด กันยายนครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบแปด ครับมาสรุปในชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างเลยครับชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างแปดชุดเป็นชุดที่เดินดีนะครับซึ่งออกแปด ศูนย์ แปด หนึ่งครับซึ่งออกแปด หนึ่งในเลขท้ายสองตัวบนของหวยฮานอยพิเศษครับรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาครับส่วนในชุดตัวกลับกันคือออกหกห้าห้าหกครับในชุดตัวกลับกันของหวยฮานอย VIP ครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็หลุดนะหลุดเน้นเน้นไปที่นะครับในชุดล่างครับศูนย์ หนึ่งและห้า หกเป็นตัวกลับครับหก ห้านะครับหก ห้ามาออกที่หวยฮานอย VIP นะครับรอบ สิบเก้านาฬิกานะครับนี่คือข้อมูลในงวดวันที่ สิบแปดครับในงวดวันที่สิบแปดครับส่วนในงวดของวันที่ สิบเก้านะครับมาที่สิบเก้ามาดูกันนะครับผมได้ นำเลขหลัก ชุดสามตัวบนของหวยฮานอยปกตินะครับแปดเก้าสี่มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยครับจากนำการนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นนะครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณหลักร้อยสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดหลักสิบครับนำเลขเก้า คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดและหลักหน่วยครับนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเก้ากันยายนครับมาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดจากคู่หลักหน่วยสี่ตัวสอง ห้า เจ็ด ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ มาดูสองตัวบนครับสองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สอง สอง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว เอ สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 ศูนย์ แปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะ มาตามสูตรไหมครับส่วนชุดเด่นครับผมจะสรุปชุดเด่นจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูหลักสิบครับหลักสิบสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดผมดึงเลขเจ็ดนะครับดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ผมดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าและดึงเลขเจ็ดวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัวเจ็ดและแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวห้าและเจ็ดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยเลยครับในชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้นะครับจากการนำเลขเจ็ดหลักเลขเจ็ดแปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยห้ากับเจ็ดนะครับจะได้ชุดเด่นดังนี้ครับเจ็ด ห้านะครับเจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ดครับสี่ชุดครับเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้าและแปด เจ็ด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเลขท้ายสองตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยนะครับมาดูชุดสามตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดดึงเลขเจ็ดครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปดวางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ดในชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับเจ็ดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด ห้า เจ็ด แปด เจ็ดครับแปดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับจะได้แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด ห้าและแปด แปด เจ็ดรวมทั้งหมด แปดชุดครับในชุดสามโดนแปดชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับในชุดสองตัวบนเด่นสี่ตัวครับเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด ชุดเน้นครับผมจะสรุปชุดเน้นครับเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่เจ็ด เจ็ดครับเน้นไว้ที่เจ็ดเจ็ดครับรองแปดเจ็ดครับเน้นเจ็ดเจ็ดรองแปดเจ็ดนี่คือชุดสองตัวบนครับและชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดครับชุดเน้นเน้นไปที่ตองเจ็ดครับเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดเจ็ดและชุดรองครับชุดรองไปที่เจ็ดแปดเจ็ดครับรองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับนี่คือชุดสามตัวบนเน้นและรองสองตัวบนเน้นและรองหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดนะครับออกศูนย์สามครับศูนย์สามงวดล่าสุดครับมาดูการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบและและหลักหน่วยครับหลักสิบครับผมนำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวก็คือสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์หลักหน่วยครับนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเก้ากันยายนครับหลักสิบสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่ดึงเลขเก้าวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดดึงเลขหนึ่งครับและดึงเลขหก สองตัวครับวางหลักหน่วยผมนำหลักสิบสองตัวสี่และเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งและหกจะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ชุดครับสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่เก้า หกครับเด่นเน้นไปที่เก้า หกรองที่เก้า หนึ่งครับรองเก้า หนึ่งเน้นเก้า หกรองเก้า หนึ่งครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับมาดูการสรุปเลขเด่นหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับในชุด สรุปเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับที่ผมได้คำนวณสูตรจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับเจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หก ทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณอีกหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับนี่คือชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับมาดูชุดเน้นครับชุดเน้นนะครับชุดเน้นสามตัวบนเน้นเจ็ด เจ็ด เจ็ด ตองเจ็ดครับสองตัวบนเจ็ด เจ็ดครับสองตัวล่างเก้า หกครับและชุดรองครับสามตัวบนรองที่เจ็ด แปด เจ็ดครับสองตัวบนรองแปด เจ็ด สองตัวล่างรองเก้า หนึ่งครับรองเก้า หนึ่งและเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขเจ็ดวิ่งล่างเน้นเลขเก้าครับนี่คือเลขเด่นนะครับสรุปเด่นในงวดประจำวันที่สิบเก้ากันยายนครับในชุดเน้น สองตัวบนสองตัวล่างครับในชุดเน้นและชุดรองสองตัวบนสองตัวล่างมีเจ็ด เจ็ด เก้า หก แปด เจ็ด เก้า หนึ่งรวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กันเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยทั้งสามฮานอยในงวดประจำวันที่สิบเก้ากันยายนสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ได้นำลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินตามสูตรที่ผมได้คำนวณไว้ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ สิบเก้า กันยายนครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ